นี่เราจะทำการคั่ว คั่วพริกก่อนนะครับ นี่มีพริก หอมกระเทียม คั่วให้สุก เราจะมาทำ น้ำพริกมะเขือหรือว่าแจ่วบักเขือ นี่เดี๋ยวรอให้มันสุกนะครับ อ่า นี่เราก็ต้มมะเขือนะครับต้มให้เปื่อยเลยนะครับ อ่าถ้าไม่เปื่อยมันจะ ขืนครับ มะเขือต้อง ต้มให้สุกเปื่อยเลยนะครับ นี่ใกล้สุกแล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ ไปตำแจ่วมะเขือกัน
พ่อนี่เป็น
ส่วนประกอบของ
ของเลย
แจ่วมะเขือนะครับมีพริก หอมกระเทียม เกลือ ปลาร้า นี่เป็นปลาร้า ปลาร้าปลากระดี ที่ต้มมาครับแล้วเขา ใส่ขวดไว้ หอม ขั้นตอนเราก็จะใส่ เกลือไป เกลือก่อนนิดหน่อย เราจะไม่เน้นน้ำปลาครับน้ำปลามันจะคาวครับ ใส่นิดนึงก่อน พริก โรยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตำ โหพริกเยอะไปเปล่า ให้ละเอียดเลยนะครับ
หอมอะ
เอาไปแล้วพอทำอ่ะ เสร็จแล้ว ก็ใส่มะเขือ ใส่มะเขือนะครับ ไป สอง สี่ หก แปดเก้าหน่วย นี่ก็ตำไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องตำแรงครับ กดๆไป เดี๋ยวมันก็จะแหลกละเอียดเอง อ่า อืม อืม ไปกดไป
กดไปเรื่อยๆ
อืม ปรุงรสนะครับ ปรุงรส ชูรส ใส่ไปเลย ชูรส น้ำปลา นิด
นี่
ไม่ต้อง ไม่ต้อง รสดีหน่อยไหม รสดีนิดนึง ปาบ อืมรสดี ขาดไปได้ ก็คือ ปลาร้าต้มสุก ช้อนมีไหมเนี่ย
นี่นะ
ไม่มีช้อน ไม่เป็นไรเราใช้นี่นะ ปลาร้า
หอมอ่ะเนี่ย
นี่ กะเอานะครับ ไม่ต้องมีสูตรตายตัว อืม โอ้เยอะ อืม อืม อืมสุดท้าย
สุดท้ายนี่
ใส่หอม หอมผักชีก็ได้
แล้วก็เอาไปผัด
ไม่ผัด กินอย่างนี้แหละ อืม
เอา ว่า ผัดอันเนี้ย
เดี๋ยวอย่าไปเล่น เดี๋ยวมันจะพังแล้วโต๊ะแม่หนู อืม เรียบร้อย คลุกเคล้ากันอีกรอบ ชิมดูหน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง กินกับข้าวเหนียวนะครับ
ว่าอร่อยอยู่นะ
จะเลาะจะเลาะ
มันเหมือนน้ำปลาน้ำปลานิดนึงอ่ะ
อืม เติมน้ำปลาหน่อย
มันเผ็ดนิดนึงอ่ะ
ขาดความเค็ม
เผ็ดนิดนึงอ่ะ
อืม
เผ็ดขึ้นคออ่ะ
โอเค
แล้วหนูก็ชอบนะ มันเผ็ดขึ้นคอเลยอ่ะ กินน้ำปลานิดนึง เผ็ดมาก
เรียบร้อย
กินน้ำปลา เค็ม กินน้ำปลาก็เค็ม
อืม
ไอก็เค็ม
โอเค แล้ว แจ่วบักเขือ สูตรพ่อบ่าว